ต้อนรับสู่ เอ ไอ Classroom กับหน่วยการเรียนรู้ที่สอง สุนทรียสุขกับทักษะพื้นฐานการแสดงนาฏศิลป์ บทเรียนที่สอง เรื่อง ภาษาท่าน่ารู้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ผู้สอนคุณครูธมนสังสำราญค่ะ ภาษาท่านาฏศิลป์ คือการนำเอาท่าทางนาฏยศัพท์ เช่น การจีบ การตั้งวง มาผสมผสานกับการเคลื่อนไหวร่างกาย สื่อความหมายแทนคำพูด จนกลายเป็นภาษาท่า ภาษาท่าแบ่งออกเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง การแสดงท่าทางแทนอารมณ์ความรู้สึก สอง การแสดงท่าทางแทนคำพูด สาม การแสดงท่าทางแทนกิริยาอาการต่างๆ การแสดงท่าทางแทนอารมณ์ความรู้สึก ท่ายิ้มหรือดีใจ ใช้มือซ้ายจีบระดับปาก มืออีกข้างเท้าสะเอว หรือจีบส่งหลัง ท่าร้องไห้ มือซ้ายแตะที่แก้มทั้งซ้ายและขวา ก้มหน้าเล็กน้อย เหมือนกำลังเช็ดน้ำตา มือขวาจีบหงายที่ชายพก ท่าเศร้าหรือเสียใจ มือทั้งสองข้างไขว้กัน ปลายนิ้วมืออยู่ระดับสะโพก ก้มหน้าเล็กน้อย ท่ารัก มือทั้งสองประสานกันระดับอก ปลายนิ้วมือทั้งสองข้าง แตะที่ฐานไหล่ ท่าเขิน อาย ใช้ฝ่ามือข้างใดข้างหนึ่ง แตะข้างแก้ม มืออีกข้างเท้าสะเอว หรือจีบส่งหลัง หรือจีบตรงชายพก ท่าโกรธ ใช้ฝ่ามือข้างใดข้างหนึ่ง ถูที่หลังใบหูไปมา และกระชากลง มืออีกข้างเท้าสะเอว การแสดงท่าทางแทนคำพูด ท่าฉัน ตัวเรา ใช้มือซ้ายเท่านั้น จีบเข้าหาลำตัวระดับอก มืออีกข้างเท้าสะเอว หรือจีบส่งหลัง ท่าท่าน ใช้สำหรับผู้ที่มีศักดิ์สูงกว่า หรือผู้อาวุโส ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งตั้งวง หักข้อมือไปด้านหน้า ระดับวงบน มืออีกข้างจีบส่งหลัง หรือเท้าสะเอว ท่าเธอ ใช้มือข้างใดข้างหนึ่ง ชี้ในลักษณะตะแคงสันมือ ให้ปลายนิ้วชี้ ไปสู่ผู้ที่กล่าวถึง มืออีกข้าง จีบส่งหลัง หรือเท้าสะเอว ท่าปฏิเสธ ใช้มือข้างใดข้างหนึ่ง ตั้งวงหน้า สั่นปลายนิ้วไปมาช้าๆ ส่ายหน้าเล็กน้อย มืออีกข้างจีบส่งหลัง หรือเท้าสะเอว ท่ามา ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งตั้งวงด้านหน้า แล้วกดข้อมือลง พร้อมกับจีบเข้าหาตัว มืออีกข้าง จีบส่งหลังหรือเท้าสะเอว ท่าไป ทำมือจีบหงาย แล้วม้วนข้อมือออกเป็นตั้งวง เอียงศีรษะตรงข้ามกับมือ มืออีกข้างจีบส่งหลัง หรือเท้าสะเอว ท่าที่นี่ ตรงนี้ ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งชี้ลงด้านหน้า ระดับชายพก มืออีกข้างเท้าสะเอวหรือจีบส่งหลัง ท่าที่โน่น ตรงโน้น ใช้มือข้างใดข้างหนึ่ง ชี้เฉียงไปด้านข้าง ระดับวงบน มืออีกข้างเท้าสะเอวหรือจีบส่งหลัง การแสดงท่าทางกิริยาอาการต่างๆ ท่านั่ง นั่งพับเพียบไปทางขวา เชิดปลายนิ้วเท้า ตัวนางมือซ้ายแบมือวางบนขาขวา มือขวาแบมือวางถัดลงมา งอแขนขวา เอียงขวา ตัวพระ มือขวาวางแบบนตักขวา งอแขน มือซ้ายเหยียดตึง เอาฝ่ามือวางบนเข่าซ้าย ตัวตรง ท่านอน นั่งพับเพียบไปทางขวา เชิดปลายนิ้วเท้า ตัวนางมือซ้ายแบวางมือบนพื้น มือขวาแบมือวางบนพื้นเหลื่อมมือขวา เหยียดแขนตึง เอียงซ้าย ตัวพระกันเข่าออก มือซ้ายแบมือวางบนพื้น มือขวาแบมือวางบนพื้นเหลื่อมมือขวา เหยียดแขนตึง เอียงซ้าย ท่ายืนตัวนาง ตัวนางยืนด้วยเท้าขวา เท้าซ้ายวางเหลื่อมไปด้านข้าง เชิดปลายนิ้วเท้าซ้าย มือขวาจีบหงายที่ชายพก มือซ้ายแบมือวางบนหน้าขาซ้าย เหยียดแขนตึง เอียงศีรษะซ้าย กดไหล่ซ้าย ท่ายืนตัวพระ ตัวพระ เท้าขวายืนรับน้ำหนัก เท้าซ้ายวางเหลื่อมเท้าขวา เชิดปลายนิ้วเท้าซ้ายขึ้น เข่าซ้ายตึง มือขวาเท้าสะเอว มือซ้ายแบฝ่ามือ วางแนบที่หน้าขา ศีรษะเอียงขวา และกดไหล่ขวาลง ท่าเดิน เริ่มด้วยการก้าวเท้าซ้ายด้านหน้า เท้าขวาเปิดส้น มือซ้ายทำจีบคว่ำที่ชายพก มือขวาจีบคว่ำแขนตึง เคลื่อนมือมาปล่อย จีบเป็นวงล่าง กดไหล่และเอียง ทำสลับกันไปมา ตัวพระกันเข่าออกด้านข้าง
ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา แล้วเหตุใดเล่าจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ ทุกทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอหันมาเจอเจอหันมาจ้องมองและลองสนใจ และตอนสุดท้ายกูคงต้องตายในตอนจบ ไม่มีใครขอไม่มีใครเห็นไม่มีใครสนใจถึงกูจะร้ายแต่ก็รักเธอจนสุดหัวใจอยากให้รู้ไว้ถึงฉันจะร้ายแต่ก็รักเธอ เกิดมา
กิจกรรมท่ารำที่ใช่ใส่เพลงที่ชอบ คำชี้แจง หนึ่ง ให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม สอง เลือกเพลงที่ตนเองชอบมาหนึ่งบทเพลง สาม ให้นักเรียนนำภาษาท่ามารำประกอบเพลงให้ถูกต้องตามหลักการแสดงนาฏศิลป์ สี่ นักเรียนฝึกซ้อมและอัดคลิปวิดีโอส่งผลงาน ห้า นักเรียนเผยแพร่ผลงานการแสดงภาษาท่าประกอบเพลง ลงสู่แพลตฟอร์มต่างๆได้อย่างสร้างสรรค์ โดยติดแฮชแท็กดังนี้ ภาษาท่านาฏศิลป์ โรงเรียนบ้านป่าเส้า นาฏศิลป์ครูหวาน